สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review อี พี ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ dx อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ของขบวนการซุปเปอร์เซนไตหรือ gogosentai boukenger นั่นเองครับ หรือชื่อภาษาไทยนะครับ ขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์นะครับ กับ dx ที่มีชื่อว่า accellular อันนี้ครับผม
ผู้ที่ยอมเสี่ยงชีวิตในการผจญภัยและรักในการเดินทางอยู่ และเพื่อปกป้องสมบัติซึ่งหลับไหลอยู่เอาไว้ จึงยอมเสี่ยงผจญภัยกับเรื่องลำบาก เขาคือโบเคนเจอร์ขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์
และวันนี้ผมก็มาอยู่กับ dx นะครับ เครื่องแปลงร่างของ boukenger นะครับ นั่นก็คือ accellular นั่นเองครับ accellular นะครับ เป็นเครื่องแปลงร่างหน้าตาเป็นโทรศัพท์มือถืออีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบข้อมือกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องแปลงร่างของ Super Sentai นะครับ ด้านหลังจะใส่ถ่าน สาม เอ ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ ครับ ก็จะมีโหมดลูกเล่นนะครับ ตามในหนังเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อนเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ ระบบปิดเปิดของเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมันเป็น เป็นล้อ เป็นล้อล้อหมุนๆหน่อยนะครับ ก็เป็นโลโก้ของโบเคนเจอร์นั่นเองครับ เปิดเครื่องขึ้นมานี่ครับ ก็จะเป็นปุ่มขึ้นมานะครับ เป็นปุ่มโทรศัพท์เลยนะครับ กดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองกดเปิดเครื่องกันหน่อยนะครับ เปิดเครื่องด้านนี้เลยนะครับ อ่า คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันจะมีโหมดทั้งหมด สาม โหมดนะครับ อันนี้เป็นโหมดแบบเหมือนเป็นโหมดหุ่นยนต์นะครับ ให้เรากดรูปหุ่นยนต์แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงกันไปนะครับ แล้วก็ไปจบด้วยตรงเป็นโลโก้โบเคนเจอร์ก็คือตรงนี้ มันเป็นหมุนตรงนี้นะครับ อ่า เรามาลองดูเลยนะครับก็จะเป็นชื่อหุ่นยนต์ของแต่ละคนนะครับ ในขบวนการโบเคนเจอร์นั่นเองครับ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ โบเคนฟอร์เมชั่น
大冒険合体完了。
ครับ แล้วก็เป็นโหมด V-Hunkle นะครับผม กดตรงโกตัวนี้นะครับ V-Hunkle อันนี้นะครับ ปาก กดหนึ่งครับ หมุน ต่อไปเราจะมาดูโหมดแปลงร่างกันบ้างนะครับผมครับ ให้กดตรงนี้นะครับผมไอ้รูป อันนี้นะครับ อ่าตัวนี้เลยนะครับ ปักเข้าให้ แล้วก็หมุนด้านล่างครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ตอนแปลงร่างนะครับผมว่าคุณผู้ชมอยากจะ ทำท่าแปลงร่างหรือพูดเวลาแปลงร่างเหมือนในหนังใช่ไหมครับโอเคครับงั้นมาเลยครับ เพลงมา Ready boukenger Start up
アクセルラーレディー冒険者スタートアップ。熱き冒険者、冒険レッド、果てなき冒険スピリッツ。
อะครับผมนี่ก็คือลูกเล่นนะครับ ทั้งหมดของ accellular นะครับ dx จากขบวนการ gogosentai boukenger หรือขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์นั่นเองครับ ถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับผมจะได้มีรีวิวของเล่นดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันอีกนะครับคราวหน้าผมจะรีวิวอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามชมกันด้วยนะครับสั่นกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Sho-on Review อี พี ที่ ยี่สิบห้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
逃げない負けない泣かない燃えろアドベンチャー。